สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะวันนี้คุณครูชื่อคุณครูวาสนา รักเรืองหรือครูจี๊ดจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะวันนี้คุณครูมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับคำที่มีรอหันมาฝากนักเรียนนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาลองทบทวนความรู้เดิมกันก่อนว่าคำที่มีรอหันจะมีลักษณะอย่างไร ถูกต้องค่ะคำที่มีรอหันก็คือคำที่มีรอเรืออยู่ซ้อนติดกัน2ตัว งั้นเรามาดูความหมายกันเลยนะคะ คำที่มีรอหันคือคำที่มีรอเรืออยู่ซ้อนติดกัน2ตัวเรียกว่ารอหัน จะใช้ผสมกับพยัญชนะต้นบางคำมีตัวสะกดและบางคำไม่มีตัวสะกดคำที่ใช้รอหันสามารถอ่านได้3วิธีดังนี้ค่ะวิธีที่1นะคะรอหันอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะและพยัญชนะที่ตามมาเป็นตัวสะกด เช่นตัวอย่างคำนะคะคำที่1นักเรียนสังเกตที่กอไก่กอไก่คือพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันและมีมอม้าเป็นตัวสะกดดังนั้นรอหันตัวนี้จึงออกเป็นเสียงอะ คำนี้จึงอ่านว่ากรรมค่ะ คำที่สองนะคะมีทอทงเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันมีมอม้าเป็นตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดเสียงของรอหันจะออกเป็นเสียงอะดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่าทำ คำที่สามค่ะมีวอแหวนเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันมีคอควายเป็นตัวสะกดเมื่อมีตัวสะกดเสียงของรอหันจึงออกเป็นเสียงอะคำนี้จึงอ่านว่าวัก คำที่สี่ค่ะมีสอเสือเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันมีพอพานเป็นตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดเสียงรอหันจึงออกเป็นเสียงอะคำนี้จึงอ่านว่าสับ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำที่1กรรมคำที่2ทำคำที่3วรรคคำที่4ศัพท์ค่ะ ไปข้อที่2กันเลยนะคะข้อที่2รอหันเมื่ออยู่หลังพยัญชนะที่ไม่มีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันตัวอย่างคำนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะกอไก่คือพยัญชนะต้นตามด้วยรอหัน หลังรอหันไม่มีตัวสะกดดังนั้นเสียงรอหันจึงออกเป็นเสียงอันคำนี้จึงออกเสียงว่ากัน บวกกับคำว่าไกลจึงกลายเป็นกันไกลค่ะคำที่สอง มีจอจานเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันหลังรอหันไม่มีตัวสะกดรอหันจึงออกเป็นเสียงอันคำนี้จึงอ่านว่าจันบวกกับคำว่ายาจึงอ่านว่าจันยา คำที่สามมีบอใบไม้เป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหัน หลังรอหันไม่มีตัวสะกดรอหันจึงออกเป็นเสียงอัน คำนี้จึงอ่านว่าบัน บวกกับคำว่าดาจึงกลายเป็นบันดาค่ะ คำที่สี่มีสอเสือเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันหลังรอหันไม่มีตัวสะกดรอหันจึงออกเป็นเสียงอันคำนี้จึงอ่านว่าสันบวกกับคำว่าหาจึงกลายเป็นสรรหา อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกันไกร จัญญาบรรดาสรรหาไปข้อที่3กันเลยค่ะข้อที่3นะคะรอเรือที่อยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกดแต่มีตัวการันกำกับอยู่บนตัวสะกดให้ออกเสียงเป็นเสียงอัน ตัวอย่างคำค่ะ คำที่1นะคะสังเกตคอควายเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันมีพอสำเภาเป็นตัวสะกดแต่มีตัวการันกำกับอยู่บนตัวพอสำเภา รอหันจึงออกเป็นเสียงอันคำนี้จึงอ่านว่าคันคำที่สองสัน สอมีสอเสือเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันมีคอควายเป็นตัวสะกดบนคอควายมีตัวการันจึงไม่ออกเสียงตัวสะกดรอหันจึงออกเสียงว่าอันคำนี้จึงอ่านว่าสัน คำที่สามมีขอไข่เป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันมีคอควายเป็นตัวสะกดบนคอควายมีตัวการันกำกับอยู่ ก็เสียงรอหันจึงออกเป็นเสียงอัน คำนี้จึงอ่านว่าขันค่ะคำสุดท้ายนะคะ มีจอจานเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหันมียอยักษ์เป็นตัวสะกดแต่มีตัวการันกำกับอยู่บนตัวสะกดจึงไม่ออกเสียงยอยักษ์ คำนี้จึงอ่านว่าจันอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคันสันขันจันค่ะ ค่ะเก่งมากเลยค่ะนักเรียนอย่าลืมลองไปฝึกอ่านดูนะคะ วันนี้ครูก็มี แบบฝึกอ่านมาให้นักเรียนอ่านเพิ่มเติมด้วยค่ะพร้อมนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ วรรคตอนหรรษา อัศจรรย์ ธรรมะบรรทุกพระขัน อุปสรรคบรรทัดสร้างสรรค์ ธรรมชาติกันโชคสวรรค์ บรรจงภรรยามหัศจรรย์ดัชนีสรรเสริญตั้งครรภ์ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฝึกอ่านแล้วเริ่มมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรอหันเพิ่มขึ้นแล้วหรือยังนอกจากนี้นะคะครูจะมีบทอาขยานมาฝากนักเรียนด้วย นักเรียนลองสังเกตด้วยนะคะว่าในบทอาขยานครูได้แทรกอะไรไว้ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องราวของรอหันสารพันมีมากมาย ขอนำมาบรรยายบรรจงเล่าให้เข้าใจ มีจรรยามารยาทบรรยากาศช่างสดใส รื่นเริงบันเทิงใจเพลงบรรเลงชวนบรรทม สร้างสรรค์แสนหรรษาบรรดามีที่สุขสมสรรพคุณน่านิยมพันไม้นานาพันธุ์ ทศวรรษคือ10 ปีมีโชคดีเหมือนขึ้นสวรรค์สายน้ำบรรจบกันมหันนบอันกว้างไกลคลายร้อนผ่อนบรรเทาวันนะเราดูแจ่มใส เล่าเรื่องพรรณนาไปให้ฟังกันทุกวันคืนชีวิตเป็นธรรมดากรรมตามมาอย่าฝ่าฝืนทำดีให้ยั่งยืนบุญบรรเจิดเกิดแน่นอนทำชั่วอาจบรรลัยไม่บรรลุตามขั้นตอนมรรคผลบังเกิดก่อนพักพวกเราเข้าใจกัน เว้นวรรคหยุดชั่วคราวดูดาวหลากสีสันทารกเกิดในครรภ์สตรีที่เป็นภรรยาเส้นตรงคือบรรทัดวัดเที่ยงธรรมนำคุณค่าบรรจุเต็มอัตราบรรทุกไปใส่ใจคนเรื่องราวของรอหันที่เสกสรรอาจฉงนออกเสียงก็ปะปนบ้างเสียงอะบ้างเสียงอัน หากเราตั้งใจเรียนอย่างภาคเพียรไม่แปรผันเป็นเรื่องอัศจรรย์สนุกนักไม่หนักใจเป็นยังไงบ้างคะอ่านบทอาขยานไปแล้วสิ่งที่ครูแทรกคืออะไร ถูกต้องนะคะก็คือความหมายของคำรอหันบางคำทำไมจึงต้องแทรกความหมายลงไปด้วยคะเพราะว่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจความหมายของคำเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการสรุปด้วยใช่ไหมคะว่าเสียงรอหันอ่านออกเสียงได้สองลักษณะคือออกเป็นเสียงอะและเป็นเสียงอัน วันนี้เข้าใจมาพอสมควรแล้วมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะให้นักเรียนเติมคำที่มีรอหันให้ตรงกับรูปภาพให้ถูกต้อง คุณครูขึ้นรูปภาพให้นักเรียนแล้วนะคะนักเรียนลองสังเกตเลยค่ะว่าคำที่ตรงกับรูปภาพคือคำว่าอะไร ที่สำคัญต้องมีอะไรคะจะต้องมีตัวรอหันด้วยพร้อมไหมคะ คำที่หนึ่งค่ะคำว่าอะไรเอ่ยถูกต้องนะคะคือคำว่าตั้งครรภ์ คำที่สองค่ะ อยู่บนถนนใช่ไหม เก่งเลยค่ะคือคำว่ารถบรรทุกคำที่สามค่ะ ใช้กันบ่อย นะคะคือคำว่ากรรไกร คำที่สี่ล่ะคะ มีทุกคนเลยพกมาโรงเรียนด้วยคืออะไรคะไม้บรรทัด สุดท้ายค่ะเคยเจอหรือเปล่าคำนี้คำนี้คือคำว่าพระขรรค์ พระขรรค์บางคนนักเรียนบางคนไม่รู้จักนะคะเป็นอาวุธในสมัยโบราณนะคะมีความคมทั้งสองด้านเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เรียนเรื่องรอหันแล้วรู้สึกเข้าใจเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะสิ่งที่คุณครูอยากจะฝากนักเรียนก็คือการอ่านและการเขียนคำที่มีรอหันสิ่งสำคัญเราจะต้องอ่านและเขียนคำให้ถูกต้องพร้อมทั้งต้องรู้จักความหมายของคำเหล่านั้นด้วย ยังไงครูก็ฝากนักเรียนไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ วันนี้ครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้โอกาสหน้าค่อยพบกันค่ะสวัสดีค่ะ